ทั้งหมดนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าศาสนานั้น ดูแล้วมันกำลังตกหนักอยู่ในฐานะที่น่าเศร้า แต่เราก็พูดกันว่าศาสนากำลังเจริญ มีปริมาณนั่นนี่มากขึ้น ทุกอย่างทุกทางทุกแง่ทุกมุม เป็นเวลาที่ศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองที่สุด แต่โดยเนื้อแท้แล้วก็เป็นที่เหยียดหยามของคนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยุวชน ยังไม่มีความเคารพในศาสนา ในการที่เป็นอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องที่กล่าวได้ยากว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ใด ไม่มี ใครเป็นผู้รับผิดชอบ แม้จะมี ระเบียบที่วางไว้อย่างเข้มงวดกวดขัน มันก็เป็นเรื่องหน้าไหว้หลังหลอกไปโดยไม่รู้สึกตัว บางทีก็มีลักษณะ อย่างที่เขาเรียกกันแต่โบราณ ว่าที รอดตาช้าง ห่างรอดตาเลน หมายความว่า มองข้ามไป จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องใหญ่หรืออะไรเป็นเรื่องเล็ก ที่คิดว่ามันถี่ยิบ ในการระมัดระวังกวดขันนั่นแล้ว มันก็ยัง เปิดโอกาสให้ถึงกับช้าง ลอดไปได้ และที่ว่าเปิดกว้างไว้ อย่างกว้าง ให้ฟรีให้เป็นอิสระนั่น มันกว้าง ขนาดที่เหาสักตัวหนึ่งหรือเลนสักตัวหนึ่งก็ลอดไปไม่ได้ อาการที่ กลับกันเสียอย่างนี้มีอยู่ทั่วๆไป แม้ในวงการของศาสนาเอง จะยกตัวอย่างที่น่าขันให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง สักคู่หนึ่ง มันอย่างว่าท่านเณรตัวเล็กๆหิวขึ้นมา จะเผาเม็ดขนุนกินเข้าไปสักเม็ดหนึ่ง ถ้าจับได้ก็หลุดถูกลงทัณฑกรรม แต่ถ้าพระหลวงตาหรือพระผู้ใหญ่ จุดบุหรี่เผาเล่นวันหนึ่งหลายๆกระป๋อง ก็กลับได้รับเกียรติและไม่ถูกลงทัณฑกรรม นี่จะเรียกว่าเป็นเรื่องที รอดตาช้างห่างลอดตาเลนได้หรือไม่ ก็ลองคิดดู เณรเล็กๆนั่น มันก็ต้องหิว แล้วมันก็ต้องดิ้นรน ถ้ามันจะเผาเม็ดขนุนกินเข้าไปสักเม็ด หรือเผากล้วยกินเข้าไปสักใบ มันก็จะมีความมากน้อยอย่างไร ขอให้ลองคิดดู แต่เมื่อ มาบัญญัติกันว่า กินอาหารเย็นต้องถูกลงทัณฑกรรมแล้ว มันก็ต้องถูกลงทัณฑกรรม ทีนี้พระที่เผาบุหรี่แพงๆวันละหลายๆกระป๋องนั่น ทำผิดสกีมากน้อย ในทางไหนบ้าง เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าบุหรี่นั่นก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง และราคามันก็แพง ทำให้เงินของประเทศเสียไป โดยไม่ได้รับประโยชน์อะไร ก็ไม่ถูกลงโทษไม่ถูกลงทัณฑกรรม แต่กลับจะได้รับเกียรติว่ามีบุหรี่แพงๆมาเผาเล่นได้ วันละหลายหลายกระป๋องอย่างนี้ นี่ไม่ได้กันแนะกันแหนบุคคลใดโดยตรง แต่นำมากล่าวเพื่อเป็นการเปรียบเทียบสักคู่หนึ่งว่า อาการที่เรียกว่าทีรอดตาช้างห่างรอดตาเลนนั่นมีอยู่ได้ แม้ในวงการของศาสนา ที่ตั้งใจว่าจะทำกันให้ดีที่สุด ให้รัดกุมที่สุดแล้ว ทั้งหมดนี้ มันก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า วัดวาอารามหรือศาสนา ในสมัยของพวกเรานี้ตั้งอยู่ในลักษณะอย่างไร จะเป็นที่พึ่งได้มากน้อยเพียงไร ก็ลองเอาไปคิดดู พิจารณาดูด้วยตนเอง แล้วก็ทำไปด้วยตนเอง ในทางที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ของการกระทำ ที่หาสาระอันใดไม่ได้ จะได้เลือกกระทำไปแต่ในทางที่เป็นประโยชน์ หรือ ควรทำ ตามความประสงค์ ของตนของตน ที่นี้จะพิจารณาดูต่อไป ถึงการเผยแผ่พระศาสนา เรา มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันเผยแผ่พระศาสนา ตามมากตามน้อย ตามกำลังของสติปัญญาความสามารถ และยอมรับเอา ว่าทุกคนมีหน้าที่ที่จะช่วยกันเผยแผ่ พระศาสนา ฆราวาสก็ทำได้อย่างฆราวาส บรรพชิตก็ทำได้อย่างบรรพชิต กว้างแคบสูงต่ำกว่ากัน โดยสมควร แก่เหตุการณ์ แต่แล้วการเผยแผ่พระศาสนานั้นยังไม่ได้ผล เป็นที่พอใจ ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ มีผลไปในทำนองที่ตรงกันข้าม ทำให้เกิดความเข้าใจว่า ศาสนาเป็นของรุ่มร่าม พ้นสมัย นี่เพราะว่าการเผยแผ่นั้น ทำไม่ดีทำไม่เป็น ทำไม่ถูกต้อง ทำไม่สมกันกับที่ ศาสนามีคุณสมบัติ หรือมีค่า อย่างสูงสุด มันเป็นความงมงายเป็นการกระทำอย่างงมงาย ของบุคคลผู้มีความงมงาย ยิ่งแผ่ศาสนาออกไปก็ยิ่งทำให้เขาเกลียดศาสนา ยิ่งทำให้คนสมัยนี้ดูหมิ่นศาสนาว่ารุ่มร่าม หรือพ้นสมัยมากขึ้น การเผยแผ่พระศาสนาจึงไม่เกิดผลอันใด ในทางที่จะทำให้มนุษย์ดีขึ้น เพราะความบกพร่องผิดพลาดของคนที่แผ่ ศาสนานั้น มี เรื่องที่จะต้อง ปรับปรุงกันมากในข้อนี้ จะต้อง ช่วยนำเอาไปคิดไปนึกกันดูให้เป็นอย่างดี